ครับสวัสดีพ่อแม่ท่านและลูกค้าที่กันทุกคนนี่ครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมนะพี่นะนี่เลย หลวงปู่โต๊ะนะครับผมรุ่นบูรณะอุโบสถนะพี่นะนี่รูปแบบพระเนื้อมาเขาจะมีฟองดำๆด้วยแต่ผมถอดออกไปนะครับผมจะได้เห็นชัดๆนี่เลยนะครับผมออกวัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะนี่จะเป็นรูปแบบใบรายการคะเนื้อนะครับผมเนื้อทองทิพย์หน้ากากอัลปาก้าจะสร้างแค่ 2,500 เหรียญเท่านั้นนะครับผมนี่โอ้โหผิววิงวับสวยงามเลยนะครับผมทองมาหนึ่งทองคำเลยนี่ผิวเงาผิวกระจกนะพี่นะ นะครับผมนี่ ออกปี 66 นะพี่นะเสกไปเมื่อตอนเดือน วันที่ 1 มีนาปี 66 นะครับผมพระเกจิร่วมปลุกเสกกันถึง108 รูปกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมบอยท่าพระจันทร์คุมการผลิตนะพี่นะ นี่นะครับผมโหดูดิเงาส่องเป็นกระจกได้เลยนี่ครับพี่ท่าน อ่ะนี่เรามาดูรูปแบบเหรียญกันดีกว่า รูปแบบจะเป็นห่วงตันนะครับผมแล้วก็จะเหมือนจะมีเส้นเสี้ยนอยู่ด้านในห่วงด้วยนี่แล้วก็จะตรงห่วงเขาตรงขอบนะครับผมเขาจะมีแบบว่าลักษณะเป็นกลมวงกลมนี่แล้วก็จะมีพระปิดตานะครับผมนี่นิ้วชัดทุกนิ้วเลย ร่องนิ้วชัดคมแบบนี้เลยนะครับผมจะต้องบอกได้เลยนะพี่นะเหรียญรุ่นเนี่ย นูนคมมีมิติสวยมากนะครับผมคมแบบคมสวยเลยอะ คมเรียบหรูดูโก้นะครับผมนี่หน้ากากอัลปาก้า จมูกสุดบล็อกนะพี่นะต้องบอกได้เลยสุดบล็อกสุดพิมพ์นะครับผมนี่ เกษาร่องรอยเกษาต่างๆการครอบนี่จะต้องเป็นแนวนี้เลยนะครับผมเส้นหน้าผากคมชัด และเนื้อกายองค์ปู่นะครับผมองค์หลวงปู่โต๊ะเห็นไหมเอ่ยจะมีเส้นเสี้ยนด้วยน่าจะเกิดจากการที่แบบว่า ทำบล็อกทำผลิตอะไรเลยนี่เห็นไหมเอ่ย รอยกีบรอยกีบจีวรรอยสังคติต่างๆนี่เห็นไหมต้องดูมีร่องรอยนะครับผมกีบอัตโนแบบไม่อัตโนมัติอะไรล่ะกีบเนี่ยคมชัดแบบนี้เลยนี่รอยกระหนกด้านข้างเป็นไง คมมากนะพี่นะนี่แต่เราจะเห็นเส้นๆตรงขอบนี่ระหว่างหู หลวงปู่นะครับผมกับรอยกระหนกอีกด้านข้างเห็นไหมเอ่ยจะเด่นขึ้นมาเลยนะครับผมจะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญเลยนะพี่นะ รอยกระหนกนูนสวยคมสวยชัดนะครับผมนี่ทั้งสองด้านเลยเห็นไหมเอ่ย เนี่ยระหว่างขอบนะครับผมขอบด้านในกับขอบช่วง กระหนกนะครับผมเห็นไหมเห็นไหมนี่ จะมีขึ้นเด่นมากนะครับผมนี่ แล้วร่องรอยกระหนกต่างๆเป็นไงเอ่ย คมนะคมแบบคมกริบเลยนะครับผมงานหน้ากากนี่สวยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับผมและที่สำคัญเห็นไหมเส้นเสี้ยนทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยเส้นรัศมีกระแสปั๊มเนี่ยเด่นมากนะครับผม ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยมาไหนเรามาชมกันดูสิด้านหลังจะเป็นห่วงตันนี่แล้วก็จะมีแบบว่าขีดๆเล็กน้อยนะครับผมนี่แล้วก็จะมีเนื้อเกินจากการตัดขึ้นมา เล็กน้อยนิดนึงนะครับผมยื่นๆขึ้นมานิดนึง นี่เห็นไหมเอ่ย นะครับผมนี่ ขอบเนื้อเกินที่ขึ้นมาก็จะเป็นแนวนี้นะครับผมจะตามรูปทรงเหรียญเลยนี่แล้วก็จะเป็นยันนะเศรษฐีนะครับผมอยู่ด้านบนยันตีนิสิงเห แล้วก็จะตอกนะนะพี่นะนะก็จะอยู่บนตารางตีนิสิงเหตรงเลข6นะครับผมอยู่ระหว่างเลข6พอดี นี่โหขอบแบบว่าอะไรต่างๆเนี่ยนูนคมมากนะพี่นะนี่ตัวเลขต่างๆขึ้นเห็นชัดเลยนะครับผมนี่แล้วก็จะเป็นวันที่1เนี่ยจะเป็นวันที่ปลุกเสกพอดีนะครับผม เห็นไหมโอ้โหเส้นๆแต่เราก็จะเห็นแบบว่ามีเส้นๆแบบว่าเป็นสายฝนลงมาอีกนะ ลองสังเกตดีๆลองสังเกตดีๆนะครับผมแล้วลองมาทายกันดูซิว่าองค์นี้บล็อกอะไร นะครับผม นี่เลขโค้ดจะตอกอยู่ด้านนี้นะครับผมตอกอยู่ด้านหลังคำว่าหลวงปู่โต๊ะพอดีนะครับผมนี่องค์นี้จะเป็นบล็อกธรรมดานี่บล็อกทองคำจะเป็นรูปด้านบนนะครับผมเพราะว่านี่บล็อกธรรมดาจะมีขีด จะมีขีดอยู่ตรงช่วงลายกระหนกด้านล่างนะครับผมเห็นไหมเอ่ย จะเป็นแนวนี้เลยนะครับผม ใครมีลองมาเทียบมาดูที่ว่าเอ๊ะของเราบล็อกธรรมดาหรือบล็อกทอคอ นี่แล้วดูนะครับผมตรงระหว่างขอบสันเนี่ยเห็นไหมเอ่ย จะมีแบบว่ารอยขีดรอยตะไบหรือเปล่านะครับผม จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับพี่จ้าน นี่รอบขอบสันเลยนะพี่นะรอบเหรียญเลยนะครับผมและความนูนความตื้นความลึกเนี่ยตรงขอบกับพื้นเหรียญเนี่ยต้องดูกันให้ดีนะครับผมของปลอมน่าจะออกมาแล้วแต่ผมเชื่อนะว่าของปลอมอาจจะทำมาไม่คมเท่านี้นะครับผมโหงานคมงานสวยมากนะพี่นะ ไหนเดี๋ยวเราจะมาดูเหรียญแบบต่างๆที่เพิ่งได้เข้ามากันสิ วันนี้ได้เข้ามา3นะครับผมและมีเหรียญตัวเองที่เก็บอีก1นะพี่นะอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผมทองแดงผิวลุงหน้ากากฉนวนที่ทำไปแล้ว โอ้โหงานหน้ากากทั้งหมดเลย สวยงามมากนะครับผมไม่แพ้งานแบบว่าธรรมดาเลยนี่ถึงจะเป็นงานคะเนื้อนะครับผม เป็นวาระจัดสร้างพิธีอะไรต่างๆเดียวกันหมดนะครับผมอย่าน้อยหน้านะพี่นะนี่นะครับผมสวยมากและสังเกตตรงที่แบบว่า โค้ดนะกับโค้ดตัวเลขนะครับผม จะต่อคนละตำแหน่งกันเลยนะพี่นะน่าจะบ่งบอกได้เลยนะครับผมว่าเนื้อนี้เนื้ออะไร กันแบบว่าย้อมแมวแล้วนำมาขายสมมติเอาเนื้อพวกเนี้ยไปชุบเป็นเนื้อเงินแล้วบอกมาบอกเนื้อเงินเรียบร้อยเลยนะพี่นะ นะครับผมและสิ่งสำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลยถ้าใครมาดูแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างบล็อกทองคำก่อนนะครับผมบล็อกทองคำดูง่ายเล็กน้อยเลยนะพี่นะตำหนิเห็นไหมเอ่ย ด้านล่างกระหนกเนี่ยจะไม่มีขีด จะไม่มีขีดเนื้อเกิน2ขีดเหมือนบล็อกธรรมดานะครับผมจะดูเรียบไปเลยนะพี่นะ นะครับผมนี่เห็นไหมเอ่ยบล็อกธรรมดาเป็นไงจะมีขีดเนื้อเกินด้านล่างนะครับผม สวยเลยนะพี่นะนี่ อ่ะมาสิ่งสำคัญนะครับผมขอบตัดนั่นเอง เราต้องมาดูขอบตัดนะครับผมสำหรับของแท้รุ่นบูรณะอุโบสถหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีจะเป็นอย่างไรนะครับผม นี่เลย แนวขอบตัดจะเป็นแนวนี้เลยนะพี่นะอันที่เป็นเส้นเด่นอาจจะไม่ได้ตรงกันมากอาจจะเฉยๆนิดนึงนะครับผมแต่ให้ดูเป็นแนวนี้เท่านั้นนะพี่นะ ของเนื้อทองทิพย์นี่ก็จะแบบว่ากินไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับผมกินครึ่ง นี่แต่อีกเนื้อหนึ่งนะครับผมลมน้ำตาลนี่โอ้โหกินเกือบเต็มเลยนะพี่นะ ฟันตัดจะเป็นแนวนี้เท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญบูรณะอุโบสถหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผม ไหนเรามาดูอีกด้านหนึ่ง เป็นยังไงไหนเรามาชม นี่นะครับผมขอบตัดก็จะต้องเป็นแนวนี้เท่านั้นนะพี่นะโอ้ยส่องยากนิดนึงต้องขออภัยนี่จะมีบางช่วงหนึ่งบางเส้นหนึ่งที่ติดที่ตรงกันนะครับผมเส้นนูนแล้วก็เส้นจมก็จะมีตรงเหมือนกันนี่เห็นไหมเอ่ย จะเป็นแนวนี้เลยนะครับผมเช่าหาต้องระวังนะพี่นะอ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ